มาบริจาค20
ครับ
บาทเนี่ยก็มาจากบิณฑบาตแล้ว
ญาติโยมมารอตักบาตรข้าวสาร
กลับจากบิณฑบาตแล้ว อนุโมทนากับ นี่ ตอนนี้ก็เหลือเวลาประมาณ10 นาที3 โมงเช้า
คนจะดีดีด้วยการงานนานา อีกวิชาศีลธรรม นำให้ดี อย่าดูหมิ่น บุญกรรมจำนวนน้อย จากมีต้อยตามต้องสนองผล แม้โอ่งน้ำ เปิดหงายรับสายชน ยังเปี่ยมล้นด้วยอุทกที่ตกมา ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพ มายังท่านอาจารย์พระครูสถิตศิลวัฒน์ เจ้าคณะตำบลกลันทา เจ้าอาวาสวัดหนองไผ่น้อย
น้อย <laughs>
ท่านพระครูสุเมธธรรมวิจารณ์
ใส่ยังบุ
พระคุณเจ้าพระเถรานุเถระ ครูบาอาจารย์ทุกรูป
ใส่ในบ้านเขาก็ไงเลยใส่ทั้งขัดหน้าแขก
พระคุณเจ้า มานตะจริกะ คณะผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ที่ มีศีล อันเป็นที่รักทุกรูปทุกองค์ ที่มาประพฤติวัดปฏิบัติธรรม เข้าอยู่กรรมอยู่ปริวาสกรรม ประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ วัดหนองไผ่น้อย ตำบลชุมเห็ด อำเภอเมืองบุรีรัมย์ เช้าวันนี้ก็ ขอให้เราได้ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้าน แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน ให้มียศ ยศนี่แปลว่ายิ่ง ยิ่งด้วยอะไร ยิ่งด้วย อิสริยศ ยิ่งด้วยอิสริยศที่ไหนก็ตามก็ขอให้เรามีอิสริยศ มียศมีตำแหน่งนั่นแหละ ใครมียศมีตำแหน่ง ไปทางไหน ก้าวไปทางไหนก็มีความสะดวกและก็ ประการต่อมาเรียกว่ายิ่งด้วยบริวารยศ บริวารยศก็คือมี ลูกน้องพวกพ้องบริวารลูกหลานบ้านน้องพร้อมหน้า ใครมีบริวารยศนี่ อยู่ที่ไหนทำอะไรก็เบาสบาย
มีไฟยังไหล
เบาสบาย ไม่ต้องทำอะไร
อุ้ยสาธุ
ก็มีคนทำให้
ใส่เบิ้ลบ่ <laughs>
มีลูกน้องพวกพ้องบริวารมีลูกหลาน ทำให้นี่ก็จะเบาสบาย ผู้ที่มีบริวารเยอะนี่ ก็แสดงออกถึงว่าผู้นั้นมีน้ำจิตน้ำใจ น้ำจิตน้ำใจเปี่ยมล้นเปี่ยมล้น คนทั้งหลายก็ เคารพเชื่อถือไว้วางใจ ทำอะไรก็สะดวกทำอะไรก็เบา ตรงกันข้ามถ้าเราไม่มี ลูกน้องพวกพ้องบริวารไม่มีลูกหลาน ทำอะไรก็หนัก
อืม
เรียกว่าทำเองทั้งหมด โยมบางคนบางท่านนี่ มีลูกหลานเยอะก็จริงอยู่ แต่ว่าไม่รู้ว่าลูกหลานไปไหนหมด ลูกหลานไปไหนหมดเนาะว่างั้น ทำอะไรก็ต้องทำเองหุงข้าวหุงปลา จะมาวัดแต่ละครั้งแต่ละที จะมาทำความดีแต่ละครั้งนี่ก็ โอ้ลำบากเหลือเกินว่างั้นไม่มีใครหุงข้าวหุงปลาให้ เพราะฉะนั้นก็ นั่นแหละก็เรียกว่าขาดบริวาร ไม่มีบริวารยศอยู่ ประการต่อมา มี เกียรติยศ เกียรติยศชื่อเสียงกระจรกระจาย ไปทั้งตามลมและก็ทวนลม เกียรติยศชื่อเสียง ไปไหน ก็ปลอดภัย ไปไหนก็สบาย ไปไหนก็ไม่มีใครทำร้าย ศาสตราวุธทั้งหลาย ก็ไม่สามารถจะ ทำอันตรายแก่เราได้ เพราะเรามีเมตตากรุณา มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้เรามีเกียรติยศชื่อเสียงเราต้องทำเอง เราต้องทำเองบุญกุศลนี้ ไปทางไหนปลอดภัยไปทางไหนเหมือนเงา เงา เราไปไหนเงาก็ไปด้วยไปด้วยกัน เรียกว่าคน มีกัลยาณมิตรบุญเนี่ยเปรียบเสมือนกัลยาณมิตร ฉายาวะอนุปายินีเขาบอกว่างั้นนะ บุญเป็นเงา บุญเหมือนเงาบุญเป็นเงาเฝ้าตามติด บุญเป็นมิตรในทุกที่ คอยช่วยเหลือเอื้ออารีห้ามราคีปลอดโพยภัยบุญนำพาพบสุขใส แม้ชีพลับดับล่วงไป บุญส่งให้ถึงสุขาวดี ถึงสวรรค์นู่นน่ะเนี่ย คนที่มีบุญเนี่ยนะ ดังนั้นก็ ผู้ที่มีเกียรติยศชื่อเสียงกระจรกระจายไป ย่อมจะมีความสุข เรียกว่าสุขทั้งในชาตินี้ ในโลกนี้สุขทั้งในโลกหน้า ปุญญาธิปรโลกัสมิงปฏิทาโหติ เป็นอาทิแปลว่าบุญเป็นที่พึ่ง ของสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งในโลกนี้ทั้งในโลกหน้า เพราะฉะนั้น เราทำบุญวันนี้เรามาทำบุญด้วยตัวของเราเอง เรียกว่าทำด้วยมือตักบาตรด้วยมือทำบุญด้วยมือของเราเอง ไม่ต้องให้คนอื่นทำแทนว่าอย่างนั้นเราทำเรียกว่าบุญตัว บุญตัว เราต้องทำของเราเอง บุญตัวแล้วก็ บุญตาม บุญตามเราไปไหนบุญก็ตามเราไปด้วย ตามไปถึงภพหน้าชาติหน้าว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็บุญเติม